โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ โค้ชฉลองมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ โค้ชฉลองที่ปรึกษาความสุขและสุขภาพดี วันนี้ก็มีสาระดีๆ ข้อมูลดีๆ มาแบ่งปันกับเพื่อนอีกเหมือนเคยครับ ผมเชื่อมั่นครับว่าทุกคนนะครับเนาะ ถ้าหากว่าติดตามโค้ชฉลองไปเรื่อยๆครับ ท่านจะต้องเป็นคนที่มีสุขภาพดี ห่างไกลโรค ห่างไกลโรงพยาบาลอย่างแน่นอน ผมเชื่อมั่นอย่างนั้น วันนี้ครับ มาช้าประมาณ 3 ทุ่ม 10 นาทีแล้ว โอเค ไม่เป็นไรครับ จะมาช้ามาเร็วอย่างไร โค้ชฉลองก็มาด้วยความรักและความห่วงใยกับเพื่อนๆ เหมือนเคยครับเนาะ อยากให้คนไทยทุกคนครับ สุขภาพดี ห่างไกลโรค ห่างไกลโรงพยาบาล ไม่ต้องไปกินยาหาหมออีกต่อไป อย่างนี้ดีไหมครับ โอเค ถ้าเห็นว่าดีนะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันคลิปดีๆ อย่างนี้ครับ ออกไปให้เพื่อนๆของเราได้รับรู้ข้อมูลดีๆ เหล่านี้ด้วย เพื่อเป็นวิทยาทาน เป็นบุญเป็นกุศลเนาะ ถือซะว่าเราเป็นหนึ่งครับในสะพานบุญที่จะได้ช่วยแบ่งปันข้อมูลดีๆครับ ให้เพื่อนๆของเราได้รับรู้ วันนี้ครับ มาในหัวข้อเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดจากโรคเบาหวาน โอ้ โรคเบาหวานครับ เป็นมารดาของโรคทั้งปวงครับ ถ้าเกิดเบาหวานหนึ่งโรคครับ เขาจะเรียกกวักมือเรียกโรคอื่นๆตามมาครับ อย่างเช่นนี่ครับ โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนี่ครับ คือโรคหนึ่งที่เขาจะเรียกเข้ามาหา เดี๋ยวโค้ชฉลองจะค่อยมาไล่ให้ฟังนะครับ ว่าเขาเอาโรคอะไรมาบ้าง โรคเส้นเลือดของสมองตีบใช่ไหมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาเล่าให้ฟังว่าทำไมเส้นเลือดถึงสมองถึงตีบ และโรคอะไรครับ โรคไต ไตวายเรื้อรัง หรือว่าไตวายเฉียบพลัน นี่ก็อันตรายมากๆครับเนาะ ตาต้อ ตามองไม่เห็น นี่โค้ชฉลองก็เคยแบ่งปันไปแล้วเนาะ ว่าทำไมทำให้ตาต้อ ทำให้ตาบอดได้ เพราะอะไร ทำไมต้องนอนติดเตียง อ๋อ คุณปัญญาพรใช่ไหมครับ คุณแป้งใช่ไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับ ภาพชัดเสียงเจนไหมครับ โอเค ภาพเสียงชัดเจน โอ้ ขอบคุณมากๆเลยครับเนาะ ภาพเสียงชัดเจน ช่วยกันแชร์ออกไปนะครับเนาะ แบ่งปันออกไปข้อมูลดีๆเหล่านี้ครับ เพื่อให้เพื่อนๆของเราครับ ได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เขาจะต้องไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องป่วย ไม่ต้องกินยาหาหมออีกต่อไป ถือว่าช่วยคนหนึ่งคนนะครับ ได้บุญกุศลมากกว่าสร้างเจดีย์ 7 ชั้น เราไม่รู้หรอกครับว่าคลิปที่เราแชร์ออกไปนะครับ มันจะเกิดประโยชน์กับใครบ้าง มันจะเป็นบุญเป็นกุศลกับใครบ้าง เราไม่รู้ครับ แต่ถ้าหากว่าเราทำออกไปด้วยใจบริสุทธิ์ เราเป็นผู้ให้ครับ เราจะได้รับสิ่งตอบแทนกลับออกมายิ่งกว่านั้นครับ ผมไม่ต้องกลัวเนาะ คราวนี้ ก่อนอื่นก่อนจะเข้าสู่โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด โค้ชฉลองก็อยากถามท่านว่า วันนี้เพื่อนๆครับ ท่านมีอาการเหล่านี้ไหมครับ ท่านมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกไหมครับ แสบแป๊บๆ เจ็บแน่นที่หน้าอกหรือเปล่า ถ้าท่านมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก หรือว่าเหนื่อยหอบง่าย เคยเดินไปเดินมาปกติแล้วก็ไม่เหนื่อยแต่ว่าเหนื่อย หรือว่าออกกำลังกายปกติเราไม่เหนื่อยแต่เราเหนื่อย แล้วเดี๋ยวนี้รู้สึกว่า เหนื่อยด้วย หอบด้วย นี่คือสัญญาณเตือนนะครับเนาะ โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด นี่สัญญาณเตือนข้อที่ 1 ครับ ต่อไปสัญญาณเตือนข้อที่ 2 ครับ เป็นลมวูบมือไม้สั่น หายใจสั่น มีอาการเหล่านี้ไหมครับ บางครั้งหน้ามืด บางครั้งเป็นลม บางครั้งวูบ บางครั้งมือไม้สั่น หายใจสั่น ถ้าหากว่ามีอาการเหล่านี้ครับ รู้สึกหายใจพลิ้วๆ หายใจไม่สะดวกไม่สบาย หายใจแบบไม่เต็มท้อง ไม่เต็มปอด หรือหายใจแบบสั่นๆเนี่ยครับ เป็นสัญญาณเตือนแล้วนะว่าท่านอาจจะมีปัญหากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเนาะ ดูอาการข้อต่อไปครับ ท่านนอนหลับยากหรือเปล่า นอนหลับยากหรือว่าหลับก็หลับไม่สนิทหรือเปล่า นี่คือสาเหตุอาการที่เขาเตือนเราครับ ฟังเสียงร่างกายของตัวเองนะครับเนาะ ถ้าเราฟังเสียงร่างกายของเราเองเป็นนะครับเนาะ เราจะห่างไกลโรคห่างไกลโรงพยาบาล ถ้าหากเรารู้สึกว่าเรานอนหลับยาก หรือว่าหลับไปแล้วไม่สนิทหลับตื่นๆเนี่ยครับมันมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ เพราะว่าหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจเราอาจจะขาดเลือด กล้ามเนื้อหัวใจอาจจะตายได้ และก็อีกคำถามหนึ่งครับ ปวดท้ายทอยหรือเปล่า เวียนหัวบ่อยไหม เวียนศีรษะบ่อยไหม ปวดหัวเวียนหัวเวียนท้ายปวดท้ายทอยเนี่ยครับ นี่คืออาการสัญญาณเตือนแล้วว่า นี่คุณอาจจะมีปัญหาเนาะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ไม่ใช่กล้ามเนื้อ ไม่ใช่สมองนะครับเนาะบางทีบางคนอาจจะคิดว่าเออมันเกี่ยวกับสมองหรือเปล่า เกี่ยวปวดหัวเนี่ยเกี่ยวกับสมองเปล่าจริงๆไม่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจของเราครับเพื่อนๆอันตรายมากๆ หัวใจของเรานะครับนี่ตามภาพนี้เนาะเขาจะต้องมีเส้นเลือดไปเลี้ยงดูแลเขาด้วย ไม่ใช่ว่าเขาหน้าที่ของหัวใจครับ ส่งเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกาย แต่ตัวเขาเองก็ต้องมีเลือดมาหล่อเลี้ยงเขาด้วย ดังนั้นถ้าหากว่าเลือดไปหล่อเลี้ยงเขาได้ไม่เต็มที่เนาะกล้ามเนื้อหัวใจบางส่วนได้รับเลือดไม่เต็มที่แน่นอนครับ การทำงานก็ไม่มีประสิทธิภาพ และเมื่อไม่มีประสิทธิภาพครับไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเองนี่เขาเรียกว่าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงเลยแหละเพราะเลือดไม่สามารถไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจของตัวเองได้ สิ่งที่ตามมาก็คือเราก็จะมีโอกาสที่จะเสียชีวิตเร็วกว่าคนปกติ คราวนี้เรามาดูครับเพื่อนๆสวัสดีครับคุณอนุภาพศรีสังวานโอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาขอบคุณมากๆเลยครับเนาะอย่าลืมแบ่งปันข้อมูลดีๆนะครับเนาะออกไปให้เพื่อนๆของเราได้รับรู้ด้วยเนาะเป็นบุญเป็นกุศล คราวนี้เรามาคุยกันต่อครับเพื่อนๆว่า คนเป็นโรคเบาหวานทำไมถึงเสี่ยงเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด อันนี้สำคัญมากๆครับเพื่อนๆเนาะเราต้องเข้าใจกระบวนการเกิดโรคเบาหวานก่อน เบาหวานที่เราเรียกกันนะครับเนาะมีสาเหตุมาจากการที่เราทานอาหารในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป เช่น ข้าว ขัดสี แป้ง น้ำตาล เหล่านี้ครับ อาหารกลุ่มนี้ครับเขาเป็นอาหารในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตครับเพื่อนๆ พอเราทานเข้าไปปุ๊บสู่ร่างกายเราครับมีการย่อยคาร์โบไฮเดรตจะถูกย่อยถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลครับเพื่อนๆ น้ำตาลไม่ใช่สิ่งไม่ดีนะ เป็นสิ่งที่ดี ร่างกายจำเป็นต้องนำไปใช้เป็นพลังงานในร่างกายของเรา เซลล์ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเราเนี่ยครับ เซลล์ประมาณ 100 ล้านล้านเซลล์นะครับ ทุกเซลล์ครับต้องการพลังงานจากน้ำตาล ดังนั้นน้ำตาลจะถูกเหมือนกับเป็นวัตถุดิบในการที่จะเปลี่ยนเป็นพลังงาน ก็คือน้ำตาลจะต้องถูกไปเผาผลาญที่ไมโตคอนเดรีย ในเซลล์1เซลล์นะครับ ตรงกลางกลางเซลล์เนาะ นี่สมมติว่าเซลล์1เซลล์ตรงกลางนะครับจะมีโรงงานในการผลิต นำน้ำตาลเข้าไปครับพอน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ปั๊บโรงงานผลิตนะครับก็จะเปลี่ยนจากน้ำตาลนะครับให้เป็นพลังงาน แล้วก็ส่งออกมาให้เซลล์เรานะครับได้ใช้เป็นพลังงานในการดูแลตัวเอง แล้วเซลล์ก็จะสามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้ หลายๆเซลล์รวมกันก็จะเป็นอะไรครับเป็นกล้ามเนื้อ ดังนั้นก็จะเป็นอวัยวะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเราครับมาจากการที่มีเซลล์หลายๆเซลล์ประกอบกัน ดังนั้นเซลล์ทุกเซลล์ครับต้องใช้พลังงาน พลังงานทั้งหมดมาจากไหนครับมาจากน้ำตาลครับเพื่อนๆดังนั้นแต่ว่าเซลล์เนี่ยครับ กลมๆอย่างเงี้ยครับเขาไม่มีมือที่จะยื่นไปเอาน้ำตาลเอง พอเราทานอาหารปุ๊บย่อยเป็นน้ำตาลแล้วน้ำตาลจะอยู่ในกระแสเลือดครับจะลอยในกระแสเลือด คราวนี้เซลล์ต้องการน้ำตาลครับแต่ไม่มีมือยื่นไปเอาได้ ดังนั้นร่างกายต้องผลิตรถยนต์ขึ้นมาคันหนึ่งครับ เราชื่อว่ารถยนต์อินซูลิน <laughs> เปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆเนาะรถยนต์ยี่ห้ออินซูลินนะครับมีหน้าที่คือบรรทุกน้ำตาลนะครับเอาไปให้กับเซลล์ทุกเซลล์ครับเปลี่ยนเป็นพลังงานก็ค่อยบรรทุกส่งไปให้ส่งไปเซลล์นั้นเซลล์นี้ครับคราวนี้ปัญหาก็จะไม่เกิดขึ้นถ้าหากว่ากระบวนการเป็นไปอย่างนี้ เนาะน้ำตาลมีเข้ามาในเลือดก็เอาไปเปลี่ยนเป็นพลังงานเซลล์ทุกเซลล์ก็เปลี่ยนเป็นพลังงานหมดเรากินใหม่เข้าไปก็เปลี่ยนพลังงานใหม่ต่อไป ปัญหาก็ไม่เกิดขึ้นครับร่างกายก็กระชุ่มกระชวยแข็งแรงดี แต่มันจะเกิดปัญหาขึ้นเมื่ออะไรครับ คุณเมาส์คุณปากมันนะครับทานเยอะเกินไป <laughs> ทานอาหารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตมากเกินไปโดยเฉพาะอาหารหวานสวัสดีครับคุณดาเป็นไงบ้างครับทางใต้ภาคใต้ฝนตกไหมเอ่ย <laughs> ทางนี้ฝนตกดีนะครับเนาะทางนู้นตกไหมไม่รู้นะแต่พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกหลายวันนะครับเนาะดูแลสุขภาพระมัดระวังตัวเองนะครับเนาะดูแลสุขภาพด้วยให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันด้วยว้าวน่ากลัวจริง <laughs> โอเคเข้ามาถึงต่อครับผมคราวนี้ พอคุณปากเรารับประทานมากเกินไปครับหน้าที่ กระเพาะก็ต้องย่อยพอย่อยปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็อะไรครับน้ำตาลก็มีมากเกินเหตุในกระแสเลือดเราเพราะว่าตับอ่อนจะต้องผลิตอินซูลินให้มากขึ้นครับเพื่อจะนำน้ำตาลนะครับเอาไปให้กับเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเรา ปัญหาก็คือพอผลิตมากขึ้นมากขึ้นทั้งวันทั้งคืนครับเนาะตับอ่อนไม่ได้พักผ่อน เกิดอาการอะไรครับอักเสบเพราะตับอ่อนเรานะครับเปรียบเสมือนโรงงานผลิตรถยนต์ยี่ห้ออินซูลินนะครับเพื่อนๆเนาะ น้ำตาลมีก็ต้องมีรถในการขนถ่ายน้ำตาลเอาไปให้เซลล์ทุกเซลล์เราเรียกว่าฮอร์โมนอินซูลินเปรียบเสมือนรถยนต์ที่นะครับนำน้ำตาลไปให้เซลล์ แต่อินซูลินนะครับก็ต้องมีโรงงานผลิตก็คือโรงงานตับอ่อนครับผลิตอินซูลิน เนาะผลิตอินซูลินเพื่อเอาไป บรรทุกน้ำตาลไปให้เซลล์เป็นพลังงาน แต่พอผลิตมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทั้งวันทั้งคืนหลายปีต่อเนื่องกันเป็น10ปี20ปี30ปีแน่นอนครับ โรงงานผลิต รถยนต์ยี่ห้ออินซูลินก็เกิดการอักเสบไม่สามารถผลิตรถยนต์ที่มีคุณภาพได้ลืมตรงนู้นลืมตรงนี้เนาะอินซูลินก็เลยเป็นอินซูลินที่ไม่มีคุณภาพไม่สามารถเอาน้ำตาลนะครับไปให้กับเซลล์ได้เอาไปให้ครับแต่ว่าไม่มีกุญแจเปิดปากเซลล์หรือกุญแจบิดๆเบี้ยวๆก็ไม่สามารถไขปากเซลล์ให้เปิดได้เพื่อเอาน้ำตาลยัดเข้าไปในเซลล์ได้ พอเอาเข้าไปไม่ได้เกิดสภาวะที่เราเรียกว่าดื้ออินซูลินครับเพื่อนๆน้ำตาลก็จะลอยในกระแสเลือดไปสร้างความเสียหายให้แก่หลอดเลือดได้คุณหมอตรวจพบคุณหมอก็ต้องให้ยาครับกดน้ำตาลไว้บังคับให้น้ำตาลไปอยู่ในเซลล์ครับเนาะนี่เราต้องทานยาแล้วก็ต้องทานยาไปจนตลอดชีวิตเพราะว่ายาที่คุณหมอให้มาเขาไม่มีฤทธิ์ในการที่จะรักษาเบาหวานนะครับเนาะเขาจะกดน้ำตาลเท่านั้นเองเป็นการรักษาที่ปลายเหตุเพราะไม่งั้นน้ำตาลจะไปทำอันตรายกับหลอดเลือดทำลายกระดวงตาทำลายไตทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายแล้วครับน้ำตาลนี้มันเป็นอันตรายอย่างมากดังนั้น น้ำตาลก็เป็นสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้เราเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนี่แหละครับเพื่อนๆ เพราะอะไรครับเพราะน้ำตาลนี่ครับเมื่ออยู่ในกระแสเลือดมากๆโมเลกุลของเขาเนี่ยคมครับเหมือนเหล็กคมเหมือนเศษแก้วเศษกระจกครับเขาล่องลอยไปในกระแสเลือดนะเขาไปบาดหลอดเลือดชืด หลอดเลือดเป็นรอยเป็นแผลครับเพื่อนๆพอหลอดเลือดเป็นแผลปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับพอเป็นแผลปุ๊บหลอดเลือดก็รั่ว พอหลอดเลือดรั่วปุ๊บร่างกายเราก็สมองครับจะสั่ง ให้ร่างกายเราครับนำพลาสเตอร์ไปแปะแผลไว้ พลาสเตอร์ที่ว่านั้นก็ชื่ออะไรครับชื่อคอเลสเตอรอลเพื่อนเคยได้ยินไหมฮะชื่อคุ้นๆเนาะคอเลสเตอรอลก็มาแปะแผล แต่ว่าน้ำตาลมันเยอะใช่ไหมก็บาดอีกก็แปะอีกบาดอีกก็แปะอีก เพื่อนๆนึกภาพบนถนนเนาะที่เราขับรถไป ถนนเป็นหลุมใช่ไหมครับเขาก็จะเจ้าหน้าที่การทางก็จะเอายางมะตอยมาแปะใช่ไหมฮะแต่แปะทับมันไม่ได้แปะเรียบใช่ไหมมันก็แปะนูนๆขึ้นมาเราวิ่งไปก็สะดุดตึ้งดึง <laughs> ไปเจออีกก็ตึ้งดึงตึ้งดึงนั่นนะครับเป็นอย่างนั้นคราวนี้พอบาดอีกก็ซ้ำอีกก็แปะไปแปะมา หลอดเลือดเราก็เล็กลงเล็กลงเล็กลงแคบลงแคบลงแคบลงครับเพื่อนๆหลอดเลือดแคบลงแคบลงทั่วร่างกายเรานะครับเรามีเส้นเลือดยาวมากๆเอามาพันรอบโลกได้2รอบครับเพื่อนๆคิดว่ายาวขนาดไหน 2,000 กว่ากิโลครับพันรอบโลกเราได้นี่คือหลอดเลือดของเราในร่างกายของเราดังนั้น เราไม่รู้ครับเส้นเลือดเส้นไหนที่มันแผลเป็นแผลมันตีบมันตัน ถ้าบังเอิญเส้นเลือดเส้นนั้นครับมันอยู่ตรงเป็นเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ หัวใจเรามีหน้าที่สูบฉีดเลือดครับไปเลี้ยงอวัยวะทั่วร่างกายตั้งแต่ศีรษะจนปลายเท้า แน่นอนครับตัวเขาเองก็ต้องการเลือดมาหล่อเลี้ยงด้วย และกล้ามเนื้อหัวใจครับต้องทำงานหนักกล้ามเนื้อหัวใจต้องคอยบีบให้เลือดเนี่ยครับไปทั่วร่างกาย และตัวเขาเองขาดเลือดนะครับคราวนี้พอเส้นเลือดที่มันมาเลี้ยงหัวใจเขามันตีบครับเพื่อนๆเลือดไม่สามารถไปหล่อเลี้ยงได้กล้ามเนื้อก็อ่อนแรง ก็จะมีอาการเป็นลมหน้ามืดวูบอย่างที่ผมบอกนั่นแหละ เป็นลมหน้ามืดวูบปวดหัวปวดศีรษะถ้าเส้นเลือดที่ขึ้นมาเลี้ยงสมองมีปัญหา ก็จะปวดหัวปวดศีรษะ เราไม่รู้ครับแต่ถ้าให้สังเกตอาการที่ผมบอกไปนั้นเนาะให้รีบไปพบคุณหมอปัญหาความดันสูงจะตามมาและถ้าคนมีปัญหาเส้นเลือดหัวใจตีบเพราะอะไรครับเพราะเลือดมันไม่สามารถไปผ่านช่องแคบไปได้หรือผ่านไปได้ยาก ผ่านไปได้ยากปุ๊บสมองก็จะสั่งหัวใจครับบีบเลือดให้แรงหน่อยหัวใจจ๋าบีบอีกบีบอีกบีบอีกหัวใจก็ทำงานหนักเข้าอีกทำงานหนักเข้าอีกครับผมก็ต้องบีบเลือดให้แรงขึ้นเพื่อให้เลือดครับผ่านช่องแคบไปให้ได้ ไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้ แต่คราวนี้ถ้าเส้นเลือดเส้นนี้มันอยู่ที่หัวใจแหละครับแน่นอนครับถ้าเป็นเส้นเลือดใหญ่แน่นอนครับน็อกถึงขั้นเสียชีวิตได้ที่เราเรียกว่าผีแม่ไม้มาพาไปนั่นนะครับจริงๆไม่เกี่ยวกับผีแม่ไม้เนาะ <laughs> ผีแม่ไม้รับกรรมครับไม่เกี่ยวกันเลยผีแม่ไม้ก็บอกหนูไม่เกี่ยวฉันไม่รู้เรื่องเลย จริงๆแล้วเกิดจากหัวใจของเรานะครับเส้นเลือดเนี่ยมันตีบมันตันเลือดไม่สามารถไปหล่อเลี้ยงได้คุณหมอก็ต้องทำอะไรครับทำบอลลูนทำบายพาสเสีย นั่นแหละเส้นหนึ่งก็หลายแสนนะครับเนาะเส้นละ 4-5 แสนตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนาะ นั่นแหละครับอันตรายมากๆมันเกิดจากอะไรครับเกิดจากการที่เราอร่อยครับเราทานของที่มีน้ำตาลมากเกินไปทานอาหารหวานมากเกินไปอาหารกุ๊บกุ๊บก๊อบก๊อบเนาะทานกาแฟ 3 in 1เนี่ยโอ้โหตัวการเลย M150 M100 พวกนี้พวกน้ำอัดลมสีต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ช่างใช่หมดเลยครับนี่คือที่มาของโรคเบาหวาน คราวนี้โรคเบาหวานก็จะเป็นที่มาของโรคหัวใจขาดเลือดอีกทีหนึ่ง แน่นอนครับมันเป็นเบาหวานแล้วไม่หวานเหมือนชื่อครับเพื่อนๆดังนั้นไม่จำเป็นอย่าเป็นเบาหวานเด็ดขาดเนาะ <laughs> คงไม่มีใครเป็นไม่มีใครจำเป็นเนาะครับเพื่อนๆเนาะแต่ว่ามันพลาดไปแล้วนี่สิดังนั้นเมื่อพลาดไปแล้วครับเราต้องมาปรับเปลี่ยนที่พฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรายาปฏิชีวนะที่คุณหมอให้มาทานครับ ไม่ทานไม่ได้เดี๋ยวน้ำตาลในเลือดมันสูงขึ้นอันตรายมากๆเลยเนาะมันสูงปื้ดขึ้นไปอันตรายมากๆดังนั้นน้ำยาต้องทานเข้าไปทุกวันตามที่คุณหมอสั่งแต่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต้องทำควบคู่กันไปนะครับเนาะควบคู่กันไปกับการทานยาปฏิชีวนะเมื่อเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตเราแล้วเราก็จะทำให้ร่างกายเรานี้ค่อยๆฟื้นตัวค่อยๆฟื้นตัวควบคู่กับยาหมอก็บังคับน้ำตาลไว้ไม่ให้เลือดมันไป คือไม่ให้น้ำตาลครับไปทำลายหลอดเลือด ซึ่งเป็นอันตรายก็ควบคู่ไปเรื่อยวันหนึ่งคุณหมอก็จะสั่งให้คุณหยุดยาได้แต่ทานยาอย่างเดียวไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเลยยังทานอาหารตามใจปากอยู่ แน่นอนครับโอกาสที่จะเสียชีวิตจากเบาหวานก็เป็นไปได้สูง วันหนึ่งครับ200คนนะครับอย่าลืมที่เสียชีวิตจากโรคเบาหวาน และตอนนี้ก็จะอาจจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเพื่อนๆต้องระมัดระวังนะครับเนาะดังนั้นไม่จำเป็นครับอย่าเป็นเบาหวานเด็ดขาดเลยครับพี่น้องเด้อดังนั้นด้วยรักและห่วงใยจากใจโค้ชฉลองจริงๆครับจึงนำข้อมูลดีๆเหล่านี้ครับมาแบ่งปันกับเพื่อนๆเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราครับผมเจตนาไม่อยากให้คนไทยทุกคนครับเจ็บป่วยไม่อยากให้คนไทยต้องกินยาต้องหาหมออีกต่อไปครับเราสามารถที่จะเปลี่ยน ตู้เย็นในบ้านเราครับให้เป็นตู้ยา เราสามารถที่จะเปลี่ยนอาหารที่เรากินทุกวันนะครับให้เป็นยา เข้ามาเพื่อ ฟื้นฟูร่างกายของเราได้ครับ เรามากินอาหารให้เป็นยาดีกว่าไหมครับ อย่าคิดจะทานยาเป็นอาหารเลยเนาะรับรองว่าไม่สุขครับไม่สนุกไม่สนุกแน่นอนถ้ากินยาเป็นอาหาร ชีวิตคุณภาพชีวิตเราต่ำลงมามากๆเลยครับ จะไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ครับชีวิตต้องติดอยู่ที่โรงพยาบาล เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นครับ เหมือนกับไปสวนสาธารณะอย่างนั้นเลยไม่เอาครับเนาะเราเป็นคนไทยครับสุขภาพเราต้องแข็งแรง ประเทศไทยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ดังนั้นเราต้องใช้ความได้เปรียบของเรานี้ให้เกิดประโยชน์เนาะ วันนี้ก็แบ่งปันกับเพื่อนๆด้วยเวลาเพียงเท่านี้เนาะผ่านมาก็ โอ้เกือบ 20 นาทีแล้ว ก็ขอแบ่งปันกับเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ ด้วยรักและห่วงใยจากใจโค้ชฉลองจริงๆครับ ก่อนจากลาวันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับเนาะมีสุขภาพดี ห่างไกลโรคห่างไกลโรงพยาบาลไม่ต้องกินยาหาหมออีกต่อไป ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพดีมั่งมีร่ำรวยร่ำรวยหล่อๆสวยๆด้วยกันทุกท่านนะครับเนาะก่อนจากกันวันนี้โค้ชฉลองก็ไม่ขอช้างไม่ขอม้าอีกเหมือนเดิม <laughs> ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ <laughs>